จะลงจากเนินตะปังนะฮะดอยตะปังนะฮะชุมพรนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่คือจบเลยนะฮะลื่นแน่นอนครับ โอ้โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ โอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย หยุดหยุดหยุด